พี่น้องสวัสดีเจนนี่เด้อมีอหย่างก็คึกคักแท้ซั้นเดะ ศูนย์รวมยูทูบเบอร์พี่น้องค่ะ
โอ้ย ฟังเธอดังจากอีสานห้องส่งลงไปทงมีกวนจมห้องหอมเป็นนางเหลียวจองทองเที่ยวเลี้ยวหาเห็นหมูป่าในนาหลองลงในนากำตากาเห็นแมงดายิ้มใส่เสียงกบใหญ่เอ็นห้องผู้ดังห้องกองน้ำเสียงเจ้าจ้าห้องทรงสัตว์เสียงเกียจะนะมันเกียละแอนน้ำพองเนื้อลงน้ำเลยนะกาไม่ไปที่ไข่กินไม่
ตั้งกล้องเนาะ
ไหลเล่าสองท้องยังหันเดินไปตามคันนา
มันบังแม่ปี
เจ้าจ้าห้องทรงสัตว์
สวัสดีค่ะพี่ดวงรัตน์นะคะ ต่อเจิญค่ะมาใหม่แล้วค่ะ เมื่อกี้นี่ค่ะเคอรี่อยู่ค่ะเคอรี่จ่ายเงิน
โดนนี้ล่ะ จริงที่ดีใจเรื่องราว ที่ดีใจเรื่องราวว่าสาวผู้นางมานอน
กล้องกล้อง พี่เปียกกล้อง
หมอแก่เรื่องกล้วยเจ๊เลย
เดินตรงไปนะคะเดินตรงไปอยู่หัวรถฝั่งโน้น
สนุกแต่กระโดดตีลังกาโอ้ยคงคงแข็งขึ้นมาโอ้แม่เจียจะนาจ้าจ้า
ไฟมาและเดก็มาเปิดพัดลมกัน
โกรธแฟนไม่ถูก
มาและเด้แม่เออ มาโดดละเด
มีพยายาม
โอ๊ย เจ็บตีนเนี่ยเจ็บตีนแล้ว เปลี่ยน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  มันเสียบพิษเมื่อกี้มันเสียบพิษมันเสียบพิษ มันเสียบพิษมันจะชอบหัวเจ้าของน่ะนั้น
มันสามช่องไงลูก เออ
สามหูเสียบอัน
ไม่ไม่อีกลายลายได้อยู่
มันตัดมันตัด เฮ้ยเฮ้ย ถอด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 เดี๋ยวนี้ถอดออกกันนี้ ไม่เอาถอดถอดเออ ครับจากหลายผืนมารับกันละ เป้งกระปังเป้งกระปังเป้งกระปัง เออเออได้ได้ได้
ที่มาขอยิ้มให้น้องมาไปน้องกินแฟนไว้ผู้เดียว ที่เที่ยวมาเห็นหน้าของซิมจะซื้อไอติมบ้านเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยเป็นห่วง เด็กน้อยนั้นจะคอยเป็นห่วง ยิ้มยากยิ้มให้กัน อย่าได้มา
เอาหมอลำเบิดเสียงแล้ว
เสียงมาอ้อมลงอ้อมลงแถะ
อยากหัวช่วยตัดหัวหนูนะแม่
น้ำมันเชียงปันเบิดกีฬา
เออมาแมนเจ้าหน้าที่สร้างรถเสียง
นี่ เอาว่าไหม
มันยกใกล้กองทัพอากาศ
ฮะ
เจ้าหน้าที่สร้างรถเสียงค่ะ
ทับสารคาม เอาหนึ่งให้ไอ้แล้วเป่าร่องเบิงร่องรับให้แม่ฟังมึงลูกว่าเป็นบ่
ถือคิง ถือคิงแม่ปีหลาย เนี่ยถือคิงแม่ปีหลาย
ตั้งรถเสียงจะไม่ได้ยินเสียง
แม่เจ้าหน้าที่สร้างรถเสียงอีกแล้ว
เออล่องล่องล่องมันมาเบิ่งสิว่าเป็นบ่ ที่เดียวกันที่เอ
เอาหมอรับคือหิวเข่าล้ำมาทันเลยแล้วอยู่ล้ำมาทันได้ตกโผงอยู่ค่ะ
แต่ด้วยเหรอได้นี่พี่เป้า
โอเค
นี่อ๋อ
มันไม่เห็นแม่หัวหนูหัวหัวเลย
บ่าวห้างไม้ใส่ทูด บ่สูงบ่สูงมึงบาดใจลองเบิ่ง
มันจิเพี้ยนแล้วแล้ว
ลดลงอีก
คนละคีว่าหัน
ลดลงอีก บ่าว เออนั่นละนั่นละว่าถึงแล้วว่าหัน
ดาว
เอาว่า อ่ะมึงว่าขึ้นในแก้มต่อยน้ำคน
เบ้าห่างหายใจท้อง ใจบ่สน
เอาว่าขึ้น
ต้อง
นี่เราไปไหม อย่าดัดเสียง บ่าวห้างไม้ใส่ทุน
มันยานว่าเถิงไงมันเลยดันดรอปเสียงลงมาหนึ่ง
หนึ่งลุก
พี่กุ้งก็ไปตลาดมาติ ก็เห็น มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเด้อ
กินซะบอมบอมเอ้ยกินซะลูก
บ้านมาส่งไปตัน
เจแบมคือว่ากินน้ำเขาค่ะ
ไม่เลย ปิดปิดปิด เออ
ลดความอ้วนบอกค่ะ
แม่มโหลดเร็วบ่ทิม ฮะ
บ่าวหังไม้ใส่ตูนใจ บ่ เออนั่นนั่นนั่นเอาควบนี่ละ เดี๋ยวได้ว่าขึ้นไหมว่าขึ้นไหมย่างไหม
เป็นบ่เป็นางไม้สายทนใจบ่สนดอกได้
เออ นั่นละ
ว่าเขาคือเป้าหมาย
มาอ้อมดีแต่เต้นนี่มันเอาเว้ย
ที่ดีเอ้า
อือ
อยู่บ่ได้
นี่กุ้งเจ้าคือบ่เปิด
เดี๋ยวมึงอย่าเป่าไปเล่นเจ้าของปะนั้น
ว่าเจ้าก็เปิด
ฟังแค้นสะ
เห็นลมมันเข้า
เบ้าห้างหมายใส่ทุนใจบ่สนดอกดีไอ
แม่กุ้งจะรู้จะได้ไปซื้อลังมาเลย
มึงจะกระน้ำคนแช่นฟังแช่น
เดี๋ยวกลับมาแล้วนี่
แช่นเขาได้ความล้ำมึงเบิดแล้วอยู่หัน
แม่
หนึ่งสองสาม
เมาห่างไม้สายทนใจบ่สนดอกได้
ไม่เจอมาอะไร
หัวเขาคือเป้าหมายระวังไว้พอลูบลง
ไม่เงียงหูฟังนี้ดิ
ตากี้อยู่ใส่นอ
มาเยอะๆสักทีครับพี่น้อง
ตาหอยคือบ่พอเจ้าแต่เข้าไปเป็นบ่าว
บายมันเต็มเต็มเสียงตอนนั้น มันบ่สูงบ่ต่ำนี่แหละขี้มัน
บ่าวห่างไม้ใส่
นั่นแต่แม่เรายังว่าถือ ขาลูกน้องเนาะ
บ่าวห่างไม้
มันว่าบ่เต็มเสียงมันอ่อมเสียงมันหนีบเสียงเจ้าของอยู่ชื่อนี่
ดอกเด้อเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยั่งเสียงให้แม่เราล่ำบ่ยุคันเราล่ำบ่ถือเลยเหยียบแถวโลด
ว่าถือเพียงแท้
ยี่หลีถือก็ได้กระถือ
บ่าวห่างไม้ใส่ทองเราอยู่ยอดยากเสียงหลายจังคนอีก
ฟัง ว่าไปอีก
ใจบ่สนดอกเด้อ
นี่ ก็ได้อยู่เนี้ยหนีอันนี้ก็ได้อยู่เมื่อกี้เนี่ยอันนี้ก็ได้ไหม
ที่ลามันอ่อมเสียงแล้วมันเสียงมันหนีบ
ตอนมันขึ้นมันบอกขึ้นเต็มไหมแต่ว่าล่ำไปแล้วมันออกเต็ม
ใจบ่สนดอกเด้อ
นั่นเห็นบ่
หัวเขาคือเป้าหมายมันต้องว่าเห็นเต็มเสียง
ระวังไว้พอลูกรอตากี้อยู่ใส่นอตาหอยคือบ่พอเจ้าแต่ข้าวไอ้มาเว
ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้กะถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะเป็นกระใจเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องจอนนี่ลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ